ครับผมวันนี้ก็มีอยู่กับผมนะ Black Has Killer นั่นเองนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาสอนสร้างเอ่อ Ender Dragon หรือประตู เอ่อไปหามังกร นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะมีเสียง ข้างนอกเป็นพวกนกพวกรถอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยจริงๆนะฮะ เพราะว่า ก็ควรจะน่าจะมีเสียงลมนะฮะ โอเค ก็โอเคครับผม เราก็จะไป สร้างกันเลยนะฮะ โอเค ตั้งค่าแป๊บ โอเค ก็ คุณผู้ชมนะฮะ หรือใดๆอยากรู้ว่า ทำยังไงก็คอมเมนต์มาได้ นะครับผม โอเคฮะ ก็อยู่ในมุมหนึ่งกันแล้วนะฮะ ให้คุณนะฮะ อะไรล่ะ หาไอ้นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้เจอแล้ว โอ้ยชอบทุบพลาด นี่นะฮะ เราบล็อกยาด้วย เออเวลาดูแล้วมันจะได้ไม่เออ และสิ่งที่สำคัญนะฮะ นี่เลยดวงตา Ender Dragon นั่นเองหรือว่าดวงตาอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ ต้องสร้างอย่างนี้หนึ่งนะฮะสองสามแล้วก็หันหน้ามาประมาณนี้ แล้วแต่นะฮะ เนี่ยเนี่ยเออให้มันได้ประมาณเนี้ยอย่างเงี้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเนี้ยเอออะไรประมาณเนี้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ สองสาม โอเคสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบสองเรียบร้อยนะครับผม ก็สามารถไป Ender Dragon ได้แล้วนั่นเองฮะ โอเคครับผม ก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ วิธีการสร้างนะถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะฮะเออโอเค งั้น เราจะลองไปดูกันว่าใช่จริงของจริงหรือเปล่านะฮะ Ender Dragon ของจริงหรือเปล่า พอเราเข้ามานะก็จะมาถึงจุดเกิดตรงนี้นั่นเองฮะ จุดจุดไฟแป๊บเนี่ย นี่นะจะเป็นหลอดหัวใจของไอ้เจ้าเนี่ยมังกร Ender Dragon นะฮะ โอเคนะฮะนี่คือโลก Ender Dragon ของจริงนะฮะเป็นโลกมังกรนั่นเองครับผม ก็ โอเคครับก็สำหรับนี้ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะฮะบ๊ายบายอย่าลืมเจอกัน part หน้านะครับ